คินดะอิจิยอดนักสืบ ตอนที่หก เจดีย์สามเศียร สี่สิบ หมาป่าที่ประตูหลัง ฉันซุกตัวอยู่บนโซฟา เอามือทั้งสองปิดหน้า น้ำตาไหลพรากไม่ขาดสาย ลอดจากระหว่างนิ้วมือ เสียงออดอ้อนอ่อนหวานของคาโอรุกำลังเรียกร้องบางสิ่งบางอย่าง ดังลอดมาจากห้องติดกัน ทันทีที่เห็นนาทัตสึฮิโกะ คาโอรุก็อารมณ์ดีขึ้น พอถูกน้าดุว่าและกอดรัดจุมพิตเข้า ความบ้าคลั่งเมื่อสักครู่ของหล่อนก็พลันหายวับไป คาโอรุกลับมีท่าทีสงบเสงี่ยมราวกับสาวน้อย น้าคลายเชือกที่มัดตัวฉันออก พาฉันไปนั่งบนโซฟา แล้วขอโทษต่อการกระทำของคาโอรุ แต่คาโอรุกลับริษยาขึ้นมาอีก หล่อนขอให้น้าร่วมรักด้วยต่อหน้าฉัน จากนั้นหล่อนก็ถอดเสื้อผ้าออกจนเหลือเพียงชุดชั้นใน เพื่อท้าทายนาทัตสึฮิโกะ นาทัตสึฮิโกะหัวเราะเฟื่อน แล้วอุ้มคาโอรุเข้าไปในห้องติดกัน ขณะนี้คนทั้งสองกำลังอยู่บนเตียง อ่า ทุกอย่างช่างน่าทุเรศ แต่ตอนนี้ฉันไม่มีหน้าไปดูถูกคนพวกนี้ได้แล้ว เพราะตัวฉันเองก็เฝ้าแต่คร่ำครวญถึงชายผู้ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าเช่นกัน เสียงหัวเราะอย่างสุขสม ปิ่มว่าจะขาดใจของคาโอรุ ดังลอดมา ฉันเบือนหน้าหนีไม่อยากได้ยินเสียงนั้น แล้วฉันก็เห็นเสื้อผ้าและโค้ทที่คาโอรุถอดทิ้งไว้ ฉันรีบกระโจนจากโซฟาเพื่อวิ่งไปที่ประตู โชคดีว่าประตูไม่ได้ใส่กุญแจ ฉันเลยรีบกลับมายังห้องนั่งเล่น ใส่เสื้อผ้าของคาโอรุทับชุดตาข่ายรัดรูป คาโอรุรูปร่างใหญ่กว่าฉัน เสื้อผ้าจึงดูโคร่งไปเล็กน้อย แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาจะมาห่วงเรื่องนี้แล้ว ฉันไม่มีถุงน่อง แต่ชุดตาข่ายก็เหมือนถุงน่องสีดำอยู่แล้ว ฉันยังคงได้ยินเสียงร้องอย่างสุขสมราวจะขาดใจของคาโอรุ ฉันรีบใส่เสื้อโค้ทแล้วค่อยๆวิ่งไปที่ประตู ระหว่างวิ่งลงบันได ฉันลองคลำในกระเป๋าเสื้อดู ก็พบว่ามีธนบัตรยับยุยี่อยู่ เมื่อหยิบออกมาก็เห็นว่าเป็นธนบัตรใบละร้อยเยนห้าใบ คาโอรุมีนิสัยทำอะไรลวกๆ คงจะยัดเงินทอนที่ได้รับเวลาซื้อของใส่ในกระเป๋าเสื้อ เลยกลายเป็นโชคของฉัน ตอนนี้ฉันมีเงินเรียกแท็กซี่ได้แล้ว โชคดีว่าไม่มีใครอยู่ที่เคาน์เตอร์สำหรับผู้ดูแลบ้านเช่า ฉันจึงออกมาข้างนอกได้ โดยไม่มีใครเห็น แต่ก่อนอื่นฉันจะต้องโทรศัพท์หาโฮริอิเคโซเสียก่อน คืนนั้นมีโทรศัพท์มาจากยูริโกะ แสดงว่าคงเกิดเรื่องไม่ดีกับที่ซ่อนตัวที่อาคาสกะ แต่โชคดีว่าเขาเคยบอกที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของที่ซ่อนตัวอื่นอีกสองแห่ง อีกทั้งยังบอกชื่อที่เขาใช้ในแต่ละแห่งเอาไว้ เพื่อให้ฉันติดต่อเวลาจำเป็นอีกด้วย ฉันยังจำได้ดี ทว่าระหว่างกำลังเดินหาตู้โทรศัพท์นั้น ก็มีเสียงเรียกจากข้างหลัง คุณพี่ครับ คุณพี่ครับ เดี๋ยวก่อนครับ ฉันไม่คิดว่าตัวเองถูกเรียกจึงทำท่าจะเดินต่อไป คุณพี่ครับ คุณพี่โอโทเนะ รอเดี๋ยวครับ คราวนี้เป็นเสียงเรียกชื่อฉันออกมาอย่างชัดเจน ความตกใจทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ คนที่เดินเข้ามาหาคือฟุโรสกะชิโร่นั่นเอง คุณพี่ครับ ยืนคุยตรงนี้ไม่ค่อยเหมาะ ของแขนผมเดินกันดีกว่าครับ ฟุโรสกะชิโร่ไม่พูดพร่ำทำเพลง เขาคล้องแขนเข้ากับแขนฉันแล้วออกเดิน ท่าทางราวกับคู่รัก เด็กหนุ่มหน้าสวยเจ้าเล่ห์ผู้นี้รู้จุดอ่อนของฉันดีว่า ฉันคงไม่สามารถสะบัดมือหนีไปได้ ฉันรู้สึกหนาวสะท้านไปทั่วร่าง อยากจะอาเจียนด้วยความขยะแขยง นี่อุตส่าห์ผ่านเหตุการณ์ร้ายมาได้ครั้งหนึ่ง แต่ต้องมาเจอเหตุการณ์ร้ายครั้งใหม่อีกแล้วหรือ ฉันเดินเหมือนคนเหม่อลอย ปล่อยให้ฟุโรสกะชิโร่ลากไป คุณพี่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านเช่านั้นอย่างที่ผมคิดไว้เลย แต่แปลกนะ ก่อนหน้านี้ตำรวจมาค้นบ้านนั้นตั้งหลายครั้งแล้ว แต่กลับไม่เจอ คุณพี่มาอยู่บ้านนั้นตั้งแต่เมื่อไรหรือ เสียงนั้นออดอ้อนเหมือนเสียงผู้หญิง ฉันนึกถึงเรื่องที่เคโซเคยกระซิบบอกขึ้นมาทันที โอโทเนะ เธอต้องระวังเจ้าชิโร่ให้ดี หมอนั่นยังเป็นแค่จิกโกหนุ่ม แต่ได้ข่าวว่าเรื่องผู้หญิงฝีมือไม่เบาเชียวนะ และเขายังบอกอีกว่า ที่ผ่านมา เธอเป็นดอกฟ้ามาจากตระกูลดี เจ้านั่นจึงไม่กล้าอาจเอื้อม แต่ตอนนี้เธอกำลังหนีตำรวจ สำหรับเจ้านั้นแล้วก็ถือเป็นคนระดับเดียวกันนั่นแหละ มันคงคิดตามหาเธอเพื่อหาทางใกล้ชิด อย่าไปหลงกลมันเชียวนะ คำทำนายของเขาถูกเพง ฉันจึงเกิดมานะที่จะต่อสู้ยิบตา โอโทเนะคนนี้ไม่ใช่โอโทเนะคนเดิมแล้ว ไม่ยอมแพ้เด็กอย่างนี้หรอก ฉันแกล้งถอนหายใจ น้องชิโร่ ทำไมมาเตร็ดเตร่อยู่แถวนี้ล่ะ การที่ฉันเรียกเขาว่าน้องชิโร่ ดูจะทำให้เขาดีใจมาก ชิโร่หัวเราะคิกแล้วพูดว่า ผมคิดว่าถ้าจับตาดูบ้านนั้นเอาไว้ วันหนึ่งจะต้องได้เจอคุณพี่แน่ ผมคิดว่าคุณพี่คงติดต่อกับคุณน้าคนนั้น ก็เลยมาเฝ้าดูทุกคืน ไม่ว่าจะคว้าน้ำเหลวกี่ครั้งก็ไม่ย่อท้อ แล้วผมก็ได้เจอคุณพี่จริงๆ ผมไม่เคยดีใจขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ เขาทำท่าดีอกดีใจ ประหนึ่งเด็กไร้เดียงสา คนแบบนี้จะเป็นเสือผู้หญิงอย่างที่โฮริอิเคโซบอกจริงๆหรือ ชิโร่จัง เจอฉันแล้วคิดจะทำยังไงต่อหรือ ผมนะหรือ ผมหลงไหลคุณพี่มานานแล้ว ก็คุณพี่สวยออกขนาดนี้ ฉันหนาวสะท้านไปทั่วร่างด้วยความขยะแขยงอีกครั้ง งั้นเหรอ ขอบใจนะ แล้วนี่ชิโร่จะพาฉันไปที่ไหนล่ะ ไปบ้านเช่าเอโดกาวะก่อนไหม บ้านเช่าเอโดกาวะหรือ ฉันสะดุ้งตกใจ ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นั่นกับเฮเลน เฮเลนไม่มีบอสคอยเลี้ยงดูแล้ว เลยขอให้ผมไปอยู่ด้วย นี่ห้าทุ่มแล้ว ป่านนี้เฮเลนคงกลับจากอาซาคุสะแล้ว เราไปที่นั่นก่อนก็แล้วกัน ถึงฉันปฏิเสธก็คงไม่มีประโยชน์ ชิโร่คล้องแขนฉันแน่นเหมือนด้านประตู ด้วยเหตุนี้แม้ฉันจะอุตส่าห์หนีรอดจากปากเสือตรงประตูหน้ามาได้ แต่กลับต้องมาถูกหมาป่าที่ประตูหลังพาไปสู่ทะเลเลือดอีกครั้งหนึ่ง แต่เมื่อมาคิดภายหลัง เหตุการณ์ครั้งนี้ช่วยชักนำให้เราเข้าไปใกล้เจดีย์สามเศียรอีกก้าวหนึ่ง สี่สิบเอ็ด ผู้ชายที่ออกมาจากบ้านเช่า ฟุโรสกะชิโร่ฉลาดรอบคอบสมกับที่โฮริอิเคโซเตือนให้ระมัดระวัง ชิโร่เรียกแท็กซี่ที่อิเคบุคุโระแต่ไม่ได้บอกให้คนขับไปที่บ้านเช่าเอโดกาวะทันที กลับบอกให้ไปที่อิดาบาชิ ชิโร่เปลี่ยนรถที่นั่นแล้วพาฉันเดินเข้าไปตามถนนมืดๆ หน้าโรงพยาบาลกองทุนบำเหน็จบำนาญ คุณพี่ครับ ผมรู้สึกขอบคุณคุณพี่จริงๆ ขอบคุณฉันเรื่องอะไรกัน ได้ยินว่าคืนนั้นคุณพี่เองก็อยู่ที่บ้านเช่า ถ้าอย่างนั้นคุณพี่คงรู้ว่าผมกลับมาพร้อมเฮเลน ท่าทางเขาไม่สนใจที่ฉันไม่ตอบ ยังคงพูดต่ออีกว่า แต่คุณพี่กลับไม่บอกเรื่องผมให้คนอื่นรู้ ผมรู้สึกขอบคุณมากเลย แต่ความจริงตัวคุณพี่เองก็คงไปเล่าเรื่องของผมให้ตำรวจฟังไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เมื่อได้ฟังคำพูดประชดประชันนั้น ฉันรู้สึกเหมือนถูกเข็มแทง ฉันเพิ่งเห็นด้วยกับคำเตือนของโฮริอิเคโซ เด็กชิโร่คนนี้ท่าทางอ่อนแอนเหมือนผู้หญิงก็จริง แต่เขาเจ้าเล่ห์นัก ชิโร่จับความรู้สึกได้ไว เขาดูจะรู้สึกถึงความไม่พอใจของฉัน จึงพูดแก้ตัวว่า ขอโทษนะครับคุณพี่ที่ผมพูดเหมือนประชดประชัน แต่ผมไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ ไม่เป็นไรหรอกเรื่องเล็ก แต่ว่าน้องชิโร่ อะไรครับ เฮเลนกลับจากอาซากุสะแล้วจริงหรือ ถ้าต้องอยู่กับเธอสองต่อสองแล้วก็ ฉันไม่เอานะ กลับมาแล้วแน่ครับ นี่ไงเกือบห้าทุ่มครึ่งแล้วนะ แต่เฮเลนเจอฉันหล่อนจะว่ายังไงไม่รู้นะ จะว่าอะไรล่ะครับ คงดีใจต่างหาก ก็คุณพี่เป็นญาติกับเฮเลนไม่ใช่หรือครับ นั่นก็ใช่อยู่หรอก แต่ว่าฉันไม่ค่อยสบายใจเลย ไม่เป็นไร เชื่อสิว่าไม่เป็นไรแน่ๆ เฮเลนไม่กล้าขัดใจผมหรอก ทำไมล่ะ น้องชิโรมีอำนาจเหนือเฮเลนขนาดนั้นเชียวหรือ แน่นอน <laughs> คุณพี่ครับ ผมจะบอกความจริงให้เอาไหม ความจริงอะไรหรือ สาเหตุที่เฮเลนไม่กล้าขัดใจผมก็เพราะเฮเลนติดยาม้าอย่างหนัก นอกจากผมแล้วไม่มีใครหายาม้ามาให้หล่อนได้หรอก ตอนนี้เข้าใจหรือยังล่ะครับ <laughs> วินาทีที่ได้ยินเสียงหัวเราะน่าเกลียดนั้น ฉันอดขนลุกขนพองด้วยความหวาดกลัวไม่ได้ ฉันไม่อาจสะกดกันความคิดที่จะสะบัดมือออกแล้ววิ่งหนีไป แต่ดูเหมือนเขาจะเดาความคิดของฉันออกเช่นกัน จึงกอดแขนซ้ายฉันด้วยพละกำลังทั้งหมด ถ้าขาดยาม้า เฮเลนก็มีชีวิตอยู่ไม่ได้แม้แต่วันเดียว ที่เป็นแบบนี้เพราะฝีมือเจ้าชิงะไรโซ ไม่แต่เฮเลนเท่านั้น แมรี่ที่ตายไปก็เหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือเจ้าชิงะไรโซทำให้เฮเลนกับเมรี่ติดยาเพื่อให้ทั้งสองทำตามที่ตัวเองต้องการ เฮเลนทำได้ทุกอย่างเพื่อยา เมรี่ก็เช่นกัน คนที่หายามามาให้ได้ก็จะเป็นเจ้านายของเฮเลน ตอนนี้เฮเลนเป็นเหมือนทาสของผม คุณพี่เข้าใจแล้วนะครับ ฉันขนพองสยองเกล้าวไปทั่วร่างขึ้นมาอีกครั้ง โอ้ เด็กหนุ่มคนนี้ไม่ได้เป็นแค่เสือผู้หญิง แต่ชั่วช้ายิ่งกว่าที่โฮริอิเคโซคาดเอาไว้มาก ยิ่งไปกว่านั้น ฉันยังไม่สามารถหนีจากเขาได้เสียด้วย ฉันพยายามตั้งสติ ถ้าไม่อาจหนีจากเจ้าคนชั่วนี้ได้ อย่างน้อยฉันจะต้องใช้ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกัน ค้นหาความลับของเขา น้องชิโร่ ทำไมถึงสนใจเฮเลนนักล่ะ คุณพี่ เรื่องนี้ก็เห็นชัดอยู่แล้วไม่ใช่หรือ มาม่า คุณพี่ก็รู้จักนี่ ชิมาบาระ อาเคมิ ที่เคยเป็นมาม่าซังร้านบองบองไง ผมเคยเป็นแฟนกับมาม่า ความจริงเป็นแค่ของเล่นมากกว่าละมัง แต่มาม่าถูกฆ่าตายเสียแล้ว ผมเลยหาทางมาใกล้ชิดเฮเลนกับแมรี่ แหม มรดกตั้งหมื่นล้าน เป็นใครก็อยากได้ทั้งนั้นแหละ ผมเลยอยากสนิทสนมกับคนในตระกูลซาตาเคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสุภาพสตรีทั้งหลาย เอาละถึงบ้านเช่าเอโดกาวะแล้ว ฉันมาถึงแถวประตูข้างของบ้านเช่าเอโดกาวะที่ครั้งหนึ่งเคยถูกชิงะไรโซหลอกพามา ตอนนั้นขาฉันสั่นกึกกัก ชายที่คล้องแขนฉันอยู่ตอนนี้เป็นคนเลวไม่แพ้ชิงะไรโซเลย แน่นอนชิโร่รู้ว่าฉันตัวสั่นเทา แต่เขาไม่สนใจ ไม่ใช่สิ เมื่อรู้ว่าฉันตัวสั่นสะท้านด้วยความกลัว เขายิ่งพอใจเช่นเดียวกับพวกซาดิสทั้งหลาย เขาฮัมเพลงจังหวะแมมโบ ด้วยท่าทางครึ้มอกครึ้มใจเป็นพิเศษ จนกระทั่งอีกราวสิบเมตร ก่อนถึงประตูข้างของบ้านเช่า มีชายคนหนึ่งก้าวอย่างรีบร้อนออกจากประตู และกำลังจะเดินมาทางนี้ แต่พอเห็นเราเข้า ก็รีบหมุนตัวเดินหายไปด้านตรงข้าม ใครนะ ชิโร่หยุดเดินมองตามหลังชายคนนั้นด้วยความสงสัย คนรู้จักเหรอ รู้จักหรือไม่รู้จักก็ไม่รู้ ผมไม่ทันได้เห็นหน้าเลยนี่ คุณพี่เห็นหน้าเขาไหม ไม่เหมือนกัน แปลกจริง ชิโร่ยังมีท่าทางติดใจสงสัย จึงมองตามร่างชายคนนั้นจนเขาเลี้ยวลับมุมถนนไป ช่างเถอะ เอาล่ะ คุณพี่ครับ ไปกันเถอะ พอมาถึงหน้าห้องที่ชิงะไรโซเคยพาฉันมา เราก็พบว่าประตูไม่ได้ใส่กุญแจ เห็นไหม บอกแล้ว นี่ไง หลักฐานว่าเฮเลนกลับมาแล้ว ชิโร่เข้าไปข้างใน ระหว่างถอดรองเท้าก็ร้องเรียก เฮเลน เฮเลน มีแขกแน่ ฉันพาแขกมา ไม่มีเสียงตอบจากในห้อง อ้าว เป็นอะไรไปนะ ยังไม่น่าจะเข้านอนเลยนี่ คุณพี่ครับ เข้าไปห้องข้างในกันเถอะ ห้องครัวตรงหน้าเป็นที่ที่เมรี่เนกิชิเคยนอนตายอยู่ จากนั้นฉันถูกพาไปยังห้องที่ชิงะไรโซเคยอาเจียนออกมาเป็นเลือด และพบจุดจบด้วยความทุรนทุราย สี่สิบสอง หยดเลือด เฮเลนเป็นอะไรไปนะ เฮเลน เฮเลน เธออยู่ไหนนะ ฟุโรซากะชิโร่หันซ้ายหันขวามองหาพลางส่งเสียงร้องเรียก แต่ไม่มีเสียงตอบจากเฮเลน เอ้า ไปไหนเสียล่ะ เขาเยี่ยมหน้ามองห้องข้างใน แต่ก็ไม่พบเฮเลนที่นั่น ฟุโรสกะชิโร่ดูท่าทางกังวล คุณพี่รอก่อนนะ ผมจะไปตามเฮเลน พูดแล้วเขาก็ทิ้งฉันไว้ในห้องนั่งเล่น ส่วนตัวเองเดินไปหาเฮเลนที่ห้องครัว โธ่เอ้ย ไปห้องอาบน้ำสาธารณะนั่นเอง ดันเปิดประตูทิ้งเอาไว้ สะเพร่าจริงๆ ฉันฟังชิโร่พูดไป พลางลองเปิดหน้าต่างกระจกดู ห้องนี้อยู่ชั้นสาม จะกระโดดลงไปคงไม่ได้ ชิโร่เดินกลับมาตอนฉันกำลังมองลงไปดูถนนมืดๆข้างล่าง คุณพี่เปิดหน้าต่างทำไมครับ อากาศหนาวออกอย่างนี้ ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่รู้สึกอึดอัด เหรอ ถ้างั้นก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ แต่คุณพี่อย่าคิดกระโดดลงไปทางหน้าต่างนั้นเชียวนะ <laughs> ชิโร่หัวเราะพลางเปิดตู้หยิบขวดเหล้าฝรั่งออกมา สองสามขวด และเริ่มผสมเหล้าด้วยเชคเกอร์ ส่วนฉันพยายามมองสำรวจไปรอบห้องโดยไม่ให้เขาสังเกตเห็น ลักษณะห้องแทบไม่ต่างจากตอนที่ฉันมาครั้งก่อน เพียงแต่มีกระเป๋าเดินทางขนาดกลางใบหนึ่ง วางอยู่ตรงมุมห้อง ด้านข้างกระเป๋านั้นมีอักษรย่อ เอส เอฟ ติดอยู่ คงเป็นกระเป๋าของฟุโรสกะชิโร่ เขาคงเข้ามาอยู่กับเฮเรน พร้อมด้วยกระเป๋าใบนี้กับยามาระมัง ชิโรรินค็อกเทลใส่แก้วค็อกเทลสองใบ แล้วพูดว่า คุณพี่ดื่มซะนะครับ ผมเรียนวิธีผสมเหล้าจากร้านบองบอง ฝีมือดีมากเชียวนะ ไม่หรอก ฉันไม่อยากดื่ม ไม่เห็นเป็นไรเลย แค่เหล้าอ่อนๆ แต่ว่าฉันไม่ดื่มจริงๆ อย่าพูดแบบนั้นสิครับ ชิโร่ยกแก้วเหล้ามาใกล้ปากฉัน แต่ฉันปัดมือเขาออก จริงๆนะ ฉันไม่ดื่มหรอก ฉันตั้งใจจะปัดมือเขาเพียงเบาๆ แต่ว่าแรงปัดนั้นมีไม่น้อย เลยทำให้เหล้าจากแก้วกระชอกไปโดนใบหน้าเขา บัดซบ ราวกับมีสายฟ้าสีม่วงแลบแปรผ่านใบหน้าของเขา สีหน้าออดอ้อนของชิโร่หายไป แววตากับโหดร้ายเหมือนมีไฟโหมลุก หน่อย นางนี่ คำพูดก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ชิโร่หยิบใบมีดโกน คมวับออกมาจากลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้ง นางนี่ ทำดีด้วยหน่อยเลยได้ใจ ฉันพยายามเอาใจที่สุดแล้วนะ เหล้านี้ถ้าดื่มไปแล้วไม่ว่าผู้หญิงคนไหน ก็จะต้องเร่าร้อนอยากได้ผู้ชายจนทนไม่ไหว ฉันอุตส่าห์ใจดี คิดว่าถ้าแกดื่มแล้วจะให้ความเพลิดเพลินกับแกสักหน่อย แต่เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็ช่วยไม่ได้ เอาละ พี่สาว มาทางนี้ ขอโทษที่ทำให้ตกใจ มานอนกับฉันเสียดีๆ ฟุโรสกะชิโร่ทดสอบความคมของใบมีดด้วยมือข้างซ้าย ริมฝีปากยิ้มแสยะ ในตาเปล่งแววโหดเหี้ยม ดูแล้วไม่ต่างจากปีศาจหลายเลย ยิ่งเขาอายุยังน้อย และมีหน้าตาสะสวยเหมือนผู้หญิง ก็ยิ่งทำให้น่าสะพรึงกลัวมากขึ้น น้องชิโร่ อย่าทำอะไรฉันเลยนะ มาขอโทษตอนนี้ไม่มีประโยชน์หรอก <laughs> เมื่อตะกี้แกถามว่าถ้าเฮเลนกลับมาแล้วจะทำยังไงใช่ไหม เฮเลนไม่แคร์เรื่องแบบนี้หรอก เพราะเมื่อก่อนหล่อนก็นอนกับชิงะไรโซ พร้อมกับแมรี่มาแล้ว ถ้ามีเพื่อนร่วมชู้คนใหม่ก็คงจะดีใจนะสิ พี่สาว มานี่สิ พูดง่ายๆนะ แกก็ไม่ใช่สาวบริสุทธิ์แล้วนี่ ชิโร่ถือมีดโกนในมือ พลางสาวเท้าเข้ามาหนึ่งก้าว ฉันถอยกรูดไปทางหน้าต่าง แล้วปีนขึ้นไปบนเก้าอี้ตรงนั้น ฉันวางขาข้างหนึ่งบนกรอบหน้าต่าง ตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่ชิโร่สังเกตเห็นชุดผ้าตาข่ายของฉัน พี่สาวใส่ชุดประหลาดดีนี่ ชุดตาข่ายหรือ ชิโร่เข้ามาใกล้แล้วจับขาฉันไว้ โอ้ย ชิโร่ ชิโร่ถกกระโปรงฉันขึ้นอย่างไม่เกรงใจ <laughs> น่าขำจริง พี่สาวทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าพอถึงเวลาก็ถอดชุดข้างนอกกลายเป็นนางโจรในชุดดำหรือ แกนี่ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะ นิ้วขาวเรียวยาวของชิโร่ไต่ไปตามขาฉันราวกับแมลงน่ารังเกียจ มีหนำซ้ำนิ้วนั้นยังค่อยๆไต่ขึ้นมาเสียด้วย ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง ถ้ากระโดดลงไปถึงจะรอดตายแต่ต้องบาดเจ็บแน่นอน ฉันไม่กลัวเจ็บ แต่ที่กลัวคือถ้าบาดเจ็บฉันอาจถูกจับส่งตำรวจได้ ฉันมองไปรอบห้องด้วยสายตาหมดหวัง ทันใดนั้นฉันก็ร้องอุทานออกมาด้วยความตกใจ โอ้ พี่สาวทำเสียงอะไรแบบนั้นน่ะ ชิโร่ส่งเสียงหัวเราะมุ่งร้ายพลางมองหน้าฉัน เมื่อเห็นสายตาฉันมองอยู่ที่จุดเดียวราวกับถูกตรึงด้วยตะปู เขาก็สะดุ้งหันไปทางด้านนั้น ภาพที่ชิโร่เห็นคือของเหลวสีแดง ค่อยๆหยดลงมาจากใต้ประตูตู้เสื้อผ้า เขานิ่งขึงเหมือนท่อนไม้ไปชั่วขณะ แต่จากนั้นก็เข้าไปหยุดอยู่ที่หน้าตู้ ชิโร่จับที่เปิดประตูกระชากให้เปิดออก วินาทีนั้นร่างของเฮเลนเนกิชิก็ล้มตึงลงมาบนร่างนั้น มีมีดสั้นเสียบคาอกอยู่